ให้สังเกตเวลาผมพูดนะ เปิดละ เห็นไหมครับ เสียงเพลงมันก็จะเบาลง เน้นนะครับ เน้นนะฮะ ให้เป็นช่องที่ 3 เท่านั้นนะครับ ถ้านับจาก 1 2 3 นะครับ ถ้าเป็นแถวนี้ ถ้าเป็นตรงนี้ก็นับจาก 1 2 ก็เป็นช่องที่ 2 นะฮะ เช็คเช็คโอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็มาพบกับช่อง Happy Say boy chanel นะครับ พบกับผมบอยเช่นเคยนั่นเองนะครับ มากันอีกแล้วก็มากับตัวนี้เลยเจ้าตัวนี้ v8 plus นั่นเองนะครับ ก็มีเพื่อนๆทักเข้ามาสอบถามนะครับ เกี่ยวกับ v8 plus นะครับ เวลาเราจะบันทึกเสียงเพลง แล้วก็ทำให้มันแบบเสียงเพลงเบาลงเวลาเราพูด เวลาเราเปิดเสียงเพลงไปเนี่ย เราอยากจะเป็นแบบพวก DJ อะไรพวกนี้ เราจะทำแบบไหนได้บ้างนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำให้ดูนะครับ คร่าวๆเอาแบบสั้นๆ แบบได้ใจความ เอาแบบให้คลิปไม่ยาวนะ เดี๋ยวเราไปเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะนำเพลงเข้ามาดีกว่า เพลงที่จะใช้ในการที่จะให้เป็น DJ ได้เนี่ย มันจะต้องเสียบตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไม่ใช้กล้องตัวนี้ที่จับหน้าผมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปใช้กล้องที่แพนจากตัว v8 plus นะครับ
Okay.
ไปเริ่มกันก็แล้วครับเพื่อนๆในตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับ ถอดโทรศัพท์ออกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็จะให้เหลือแต่มุมมองที่มอง v8 plus เท่านั้นนะครับ รุ่นนี้เป็น v8 plus นะครับ มีบลูทูธในตัวนะฮะ
Wow!
ถามผมว่าปี 2022 เนี้ยเหมาะที่จะซื้อตัวนี้อีกไหม ผมว่าซื้อรุ่นอื่นที่เขาอัปเกรดมาในปี 2022 จะดีกว่านะครับ ในตอนนี้ผมได้ต่อ v8 plus ธรรมดาแบบธรรมดานะ ก็คือเราก็ทำผ่านแบบ ให้มันเสียงมันเข้าไปใน V8 ธรรมดานะครับ ก็คือมีไมค์ dynamic มีหูฟังนะครับ ที่เคยทำคลิปต่างๆนะครับ ก็เข้าไปดูคลิปในช่องของผมได้นะครับ ที่ผมจะมีอธิบายไว้อย่างละเอียดค่อนข้างที่จะละเอียดเลย แล้วก็จะมีตัวนี้ต่อเข้าไปที่โทรศัพท์เครื่องที่ผมบันทึกอยู่นี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันในการต่อที่เราจะเป็น DJ ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องมี สายที่เขาแถมมาให้นะ มันจะมีตรงนี้ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 และช่องที่ 4 นะฮะ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆ สังเกตนะครับ มันจะมี 4 ช่อง มีช่องที่ 1 คือเราเสียบรู โทรศัพท์นะครับ แล้วก็รูที่ 2 ก็คือเสียบโทรศัพท์เหมือนกัน รูที่ 3 เอาไว้เป็น DJ นะครับ รูที่ 4 เนี่ยเอาไว้ชาร์จ หรือว่า ต่อ USB กับโน้ตบุ๊กได้ หรือว่าคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ที่วันนี้เราจะ ใช้เนี่ยจะต้องเป็นรูที่ ต่อจากรูชาร์จก็คือ รูนี้นะครับ เราก็เสียบสาย ที่เขาแถมมาเนี่ยอีกสายหนึ่งนะครับ เข้าไปรูที่ 3 เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการ วางเขาลงก่อนนะ แล้วก็เสียบกับ โทรศัพท์ นะครับ ของผมเป็นแบบนี้นะ จะไม่มีรูฟังนะครับ เราก็เสียบ ใส่โทรศัพท์ไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็เปิดเพลง เลยนะ เปิดเพลงประมาณนี้นะฮะ เราจะทำยังไง ให้เสียงมัน เวลาเราพูดเนี่ย มันเบาลง ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ สังเกตตรงนี้เลย ซูมเข้าไปหน่อย จะได้รู้เรื่องนะครับ โอเค เราก็มาดู2ตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้บรรทัดแรกเลย แถวแรกเนี่ย เราก็มาดู ถัดจากตัวที่1ถัดไปที่2แบบนี้นะครับ เราก็กดไปทีนึง เราอยากให้เสียงเพลงมันแบบ มันเบาหรือเร่งก็กดตัวนี้เลย เดี๋ยวให้สังเกตเวลาผมพูดนะ เปิดละ เห็นไหมครับ เสียงเพลงมันก็จะเบาลง เน้นนะครับ เน้นนะฮะ ให้เป็นช่องที่ 3 เท่านั้นนะครับ ถ้านับจาก 1 2 3 นะครับ ถ้าเป็นแถวนี้ ถ้าเป็นตรงนี้ก็นับจาก 1 2 ก็เป็นช่องที่ 2 นะฮะ ไม่น่าจะสับสนหรอก เพราะว่าผมอธิบายแบบเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเร่งเสียงให้ชัดๆกว่านี้ดีกว่านะ เห็นไหม มันก็จะ มีเสียงขึ้นมานะครับ เวลาผมไม่พูดนั่นเองนะ ผมพูด นี่ก็คือตอนผมพูดนะ เดี๋ยวเบาตรงนี้หน่อย ดูเช็คเช็คโอเค บางคนทำไม่ได้ บางคนบอกพี่ผม ทำแล้วมันไม่ดัง ทำไมถึงไม่ดังรู้ไหมฮะ เพื่อนๆ ลอง เลื่อนตัวนี้มานะครับ ตัวที่2นี้ เลื่อนลง ตัวเช็คเช็ค เห็นไหม เสียงเพลงมันไม่ออกนะครับ แต่เสียงไมค์ก็ยังออกอยู่ เพราะว่าเราเปิดเกณฑ์ไว้ เมนทั้งหมดเนี่ย เราเปิดไว้นะครับ ถ้าเราอยากให้มันมีเสียงเพลงเราก็ดันขึ้น โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน โอเค ก็มาบอกเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับ เผื่อจะได้เอาไป เล่นกันนะครับ ใครมี V8 อยู่ก็นำไปเล่นได้นะครับ ใครที่อยากจะซื้อผมคิดว่า ให้ซื้อรุ่นใหม่ๆดีกว่านะครับ รุ่นใหม่ๆที่เขากำลังอัปเดตมาอะไรในตอนนี้อัปเกรดมา แบบมันน่าจะดีกว่า ตัวนี้นะครับ <laughs> ตัวนี้ก็จะมีแบบเร่งเสียงพวกฮอลได้ขึ้นไป เร่งเสียงก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่น่าเกลียดเนี่ยเราก็เร่งไว้น้อยๆ แต่มันก็เพราะไปอีกแบบนะฮะ เวลาเรา เร่งแบบ ธรรมดาเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะครับ เร่งน้อยๆไว้ก็ดี เร่งเยอะก็ดีนะครับ เพราะคนละแบบนะฮะ แล้วแต่คนจะชอบนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ในการฝึกเป็น DJ นะครับ เกี่ยวกับการใช้ V8 plus เป็น DJ นะ ก็หมดลงแล้วนะฮะ วันนี้ เพื่อนๆมีคำถามใดนะครับ ที่อยากจะถามครับสำหรับ V8 plus นะครับผม เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาให้หน่อยแล้วกันนะครับ ว่าอยากได้แบบไหน จะให้ผมทำคลิปอะไร อย่าลืมสอบถามเข้ามานะครับว่า V8 ทำหน้าที่อะไรได้ไปอีกบ้างนะครับ ก็ผมก็จะมา ตอบให้นะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนๆขอมานะครับว่าพี่ต่อ v8 plus แล้วเล่นเสียง เป็น DJ ได้ยังไงนะครับ วันนี้ผมก็มาแก้ข้อสงสัยให้แล้วนะครับ อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นช่อง Have to Say Boy Channel นะครับ ในวันนี้ หมดจริงๆแล้วก็ผมบอยนะครับ ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนกับช่อง Have to Say Boy Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ